ผมปัญญาพิสภาจากบริษัท modernform Group จำกัดมหาชนครับ
ปันดวงใจรุจนเวชจาก Anonym Studio ค่ะ
ตอนที่รู้ว่าเราได้ทำงานคู่กับทาง Anonym ก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นดีใจทางเราพร้อมเต็มที่ครับ
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเพราะว่าเรารู้ว่า modernform มีศักยภาพที่หลากหลายทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะคิดงานออกมาได้กว้างขึ้น แรงบันดาลใจแรกที่เรานึกถึงเรื่องของ Chair to Share เนี่ยเรานึกถึงเรื่องของการแบ่งปันตั้งแต่กระบวนการผลิตนะคะกระบวนการออกแบบจนไปถึงเนี่ย end product ซึ่งเราเนี่ยเชื่อว่าการแบ่งปันที่ดีในระหว่าง process ของการทำงานเนี่ยเราจะมี end product หรือว่า end result เนี่ยที่น่าประทับใจเราก็เลยได้สรุปกันว่าเราไปพบรูปรูปหนึ่งเป็นรูปของไม้กระดกเวลาเราเห็นรูปนี้เราก็รู้สึกว่าเราประทับใจค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยที่มาของเก้าอี้ตัวนี้ก็คือคือไม้กระดกค่ะ
ในแง่ของ keyword เราว่าผู้ออกแบบตีโจทย์ออกมาได้ลงตัว ฐานะคนผลิตเนี่ยเราจะทำยังไงให้เฟอร์นิเจอร์ไม้กระดกเนี่ยมันมันมีความแข็งแรง มันมีความปลอดภัยสำหรับผู้เล่น อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ประสบการณ์ สี่สิบ ปีของเราในการผลิตเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราจะนำมาใช้ทำให้เฟอร์นิเจอร์ไม้กระดกชิ้นนี้มันมีความแข็งแรงแล้วก็มีความปลอดภัย
ความคิดแรกเนี่ยเราอยากจะให้เก้าอี้เนี่ยมีสองตัวนะคะจากคอนเซปต์ของคำว่า interface พอเราพัฒนาไปเรื่อยๆเราสามารถนำมาดัดแปลงหรือแยกเก้าอี้ตัวนี้ให้มันเป็นเก้าอี้เดี่ยวนะคะแล้วก็เพื่อช่วยในเรื่องของความหลากหลายในในในตัวเลือกของผลิตภัณฑ์ ความรู้สึกของเวลาที่เรานั่งมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับว่าเราหัวเราะกับเพื่อนเรา มันอาจจะเป็นการแบบอมยิ้มนะคะคิดอะไรเพลินๆมากกว่า
ย้อนเลย ย้อนไปถึง สามสี่ ขวบเลย ก็ชื่นชมในในการตีโจทย์จริงๆ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้มาทดลองนั่ง
โทนสีที่เลือกใช้ก็จะเป็นโทนสีที่เป็นโทนสีที่มาตรฐานอยู่แล้วของทาง modernform ที่ใช้อยู่เราคำนึงถึงเรื่องการผลิตเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเลือกใช้วัสดุนะคะที่เป็น Hi-Max Solid Surface นะคะเป็นส่วนที่เราจะต้องทิ้งอยู่แล้วเนี่ยนำมาประกอบขึ้นมาเป็นที่นั่งนะคะซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถลดขยะจากกระบวนการผลิตนะคะแล้วก็ลดต้นทุนในการผลิตไปได้นะคะ
และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็ต้องขอขอบคุณทาง Anonym ทางคุณปานแล้วก็ทีมงานที่ช่วย ทำ concept design ของสินค้าชิ้นนี้ที่พวกเราเห็นแล้วรู้สึกประทับใจ เราหวังว่าสินค้าชุดนี้จะได้รับการพัฒนาและท้ายที่สุดอาจจะนำไปสู่การต่อยอดในเชิงพาณิชย์ได้ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับ
เนื่องจากว่าการออกแบบ interior กับการออกแบบเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันมีรายละเอียดแตกต่างกันมากนะคะก็แต่เราก็อุ่นใจว่าเรามีทีมของ modernform เนี่ยช่วย support เราอยู่นะคะ
ถ้านึกถึงคำสามคำ anonym
ถ้านึกถึงคำสามคำ modernform ค่ะ